เชิญนะครับ
ครับกราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพและเพื่อนสมาชิก ผู้ทรงเกียรติผมเรืองไกร ลีกิจวัฒนะในฐานะกรรมาธิการ ก็ฟัง คำถามข้อ ข้อสังเกตแล้วก็คำตอบ รวมทั้งความเห็นของท่านประธานร่วมด้วยก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่เมื่อ สักครู่เนี่ยเพิ่งทราบว่า ในการฟ้องร้องระหว่างผู้ว่าจ้าง กับผู้รับจ้างสัญญาหลัก เรายังมีเวลาถึงวันที่สิบเก้าโดยประมาณ นะครับแต่ผมก็ฟังดูว่าจะมีเพื่อนสมาชิกหรือกรรมาธิการให้ข้อสังเกต เรื่องค่าเสียหาย หรือไม่ นะครับเรื่องอื่นเนี่ยผมโน้ตไว้ก็เห็นพูดกันแล้วผมก็จะข้ามไป นะครับนี่ ผมติดอยู่สองประเด็น นะครับเพื่อนสมาชิกได้พูดถึงค่าเสียหาย สองหมื่นสามพันห้าร้อย กว่าล้าน ในการตรวจสอบสัญญาซื้อจ้างเนี่ยเราเข้าใจว่าเราดูตั้งแต่ วันที่ ผิดสัญญา เราไม่นับรวมตั้งแต่ต่อสัญญา นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การคำนวณวันละสิบสองล้านบาทเศษเนี่ย มันก็ต้องดูว่าครั้งที่ห้าเนี่ยจะมีการต่อหรือไม่ อันนี้ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน อีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับ การต่อสู้ ทางคดีปกครอง การคำนวณค่าใช้จ่าย ของฝั่ง สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร กับการคำนวณค่าใช้จ่ายของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ที่รวมสองยอดนี้มาเป็น หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ กว่าล้านเนี่ย นะครับขอให้เพื่อนสมาชิกเพราะหลังจากวันนี้ผมก็จะไม่มีหน้าที่ นะครับไปติดตามแล้วก็ไปพูดคุยภายในวันที่สิบเก้า กับอัยการที่ว่าคดีปกครอง สองยอดนี้คนละมาตรฐาน ด้านหนึ่งบอกมีค่าเช่าอาคารหลายๆที่ อีกด้านหนึ่งมีค่าเช่าอาคารค่าเช่ารถ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ฝ่ายรัฐสภา เรียกค่าเสียหาย ทั้งสองหน่วยเนี่ย ก็ควรจะใช้มาตรฐานเดียวกันคือ ค่าเช่าอาคารค่าเช่ารถค่าน้ำค่าไฟอะไรเนี่ยให้มันตรงกัน เรื่องนี้อยู่ในรายงานเรียบร้อยแล้วผมถึงพูดเป็นข้อสังเกตให้ฟังแล้วก็ฝากกราบเรียนกรรมาธิการและท่านประธานและเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติช่วยติดตามเพราะว่าถ้าเราได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มมามันก็เป็นเรื่องที่เราประหยัดภาษีของพี่น้องประชาชนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ